Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร บาย อภัยภูเบศร
สวัสดีค่ะ Herb Story by อภัยภูเบศรวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็ยังอยู่ที่เรื่องของโควิด สิบเก้า เพราะว่าเป็นเรื่องของสังคมที่ให้ความสนใจโดยเฉพาะเรื่องของผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่จะนำมาใช้ป้องกันรักษานะคะ หรือว่าการส่งเสริมสุขภาพในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ถามเรื่องของกระชายเข้ามามากเลย มีการโฆษณาขายผลิตภัณฑ์กระชาย ซึ่งตนเองก็ได้ทำการประสานข้อมูลไปที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ก็ทราบว่าปัจจุบันยังไม่อนุญาตให้ขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์กระชายเรื่องของการต้านไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่เป็นสาเหตุของโควิด สิบเก้า หรือแม้กระทั่งเรื่องของภูมิคุ้มกัน เพราะฉะนั้นผู้บริโภคที่หาซื้อกระชาย วันนี้ก็จะมาชี้แจงให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะสาเหตุที่ว่าทำไมอย.ยังไม่ให้ขึ้นทะเบียน เพราะว่ามันยังมีการศึกษาเฉพาะในระดับเซลล์เท่านั้น แล้วอีกอย่างก็คือว่ากระชายเองนั้นในทางการแพทย์พื้นบ้าน หรือว่าประชาชนคนไทยไม่ค่อยใช้สำหรับเรื่องของการบรรเทาอาการในทางเดินหายใจ ซึ่งแตกต่างจากฟ้าทะลายโจรฟ้าทะลายโจรเนี่ยแม้มีงานวิจัยกว้างขวางกว่ามาก แต่ว่าทางอย.ก็ยังไม่ได้อนุญาตให้ขึ้นทะเบียนสำหรับข้อบ่งชี้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า เลยนะคะกระชายในบ้านเรามีหลายสายพันธุ์ ตั้งแต่กระชายแกง กระชายแดง กระชายดง หรือแม้กระทั่งกระชายขาวที่ปรากฏในหน้าสื่อ แต่ว่ากระชายขาวที่นักวิจัยเอามาศึกษาวิจัยเนี่ย อยากจะให้เรียกว่ากระชายแกงอาจจะมีความเหมาะสมมากกว่านะคะ เพราะว่าจากข้อมูลของมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรซึ่งเก็บรวบรวมข้อมูลสมุนไพรพื้นบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่ามีสายพันธุ์กระชายขาว ซึ่งหัวเนี่ยเป็นสีขาวเลยแต่ว่าตัวกระชายที่นำมาศึกษาวิจัยเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นกระชายแกง อยากจะลดความสับสนในทางวิชาการตรงนี้ค่ะ รณรงค์ให้เรียกว่ากระชาย หรือว่ากระชายแกงจะดีที่สุดนะคะ สรรพคุณที่มีการใช้อยู่ทั่วไปก็คือช่วยย่อยขับลม จะเห็นว่ากระชายเนี่ยก็เป็นส่วนผสมในตำรับเครื่องแกงหลายชนิด อย่างเช่นในน้ำยาที่กินกับขนมจีน ดับกลิ่นในช่องปาก แล้วก็ช่วยบำรุงกำลังในคนทุกเพศทุกวัยนะคะ กระชายเองนั้นเนี่ยปลูกง่ายเอาหัวลงดินก็สามารถงอกได้ในช่วงหน้าฝน หัวเนี่ยสามารถเก็บไว้ใช้ในฤดูถัดไปได้ เวลาที่เราใช้เราก็ตัดเอาแต่นมกระชายมาใช้ การศึกษาที่ผ่านมาก็พบว่ากระชายเนี่ยลดการอักเสบ แล้วก็มีฤทธิ์ยับยั้งไวรัสหลายชนิดผ่านเอนไซม์ที่เรียกว่าโปรตีเอส เอนไซม์ตัวนี้จะมีหน้าที่ในเรื่องของการแบ่งตัวของไวรัส พอเราไปยับยั้งก็ทำให้การแบ่งตัวของไวรัสไม่ดี ซึ่งในที่ผ่านมากระชายก็มีการศึกษากับไวรัส เอช ไอ วี ไวรัสไข้เลือดออก แล้วก็ไวรัสไข้สมองอักเสบ เจ อี ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลได้ทำการศึกษาฤทธิ์ของสารสกัดสมุนไพรทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชนิด แล้วก็พบว่ามีสมุนไพรเด่นๆ สาม ชนิดก็คือสารสกัดกระชาย ขิง และฟ้าทะลายโจร ซึ่งพบว่าสารสกัดกระชายมีฤทธิ์ดีที่สุดในแง่ของความแรงในการยับยั้งเชื้อ โดยที่จากการศึกษาสารสกัดกระชายยับยั้งไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีความแรงมากกว่าขิง สิบ เท่าและฟ้าทะลายโจร ยี่สิบ เท่า แต่ขอย้ำว่ายังเป็นการศึกษาในระดับหลอดทดลองนะคะ ซึ่งกลไกที่สำคัญเนี่ยเขาก็พบว่ามันลดการสร้างไวรัสชนิดใหม่ แล้วก็ยังมีศักยภาพในการที่จะป้องกันไวรัสเข้าเซลล์ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อเทียบฤทธิ์ในการป้องกันคือไม่ให้ไวรัสเข้าเซลล์เนี่ยก็ต้องบอกว่าฤทธิ์ไม่ดีเท่ากับการยับยั้งการแบ่งตัวเมื่อเซลล์ได้รับไวรัสเข้าไปแล้ว หรือพูดง่ายๆว่าเมื่อเซลล์ติดเชื้อแล้วนะคะ นอกจากนั้นเขาก็ยังพบว่าสารสำคัญที่อยู่ในกระชายที่เรียกว่าแพนดูลาติน เอ และพิโนสโตรบินเนี่ยก็มีฤทธิ์ต้านไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้เช่นเดียวกันซึ่งสองสารสำคัญเนี้ก็จะเป็นตัวที่ทางคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยจะศึกษาต่อไปในการนำมาใช้ในการควบคุมคุณภาพสารสกัดนะคะพอข่าวออกมาแบบนี้ค่ะแล้วคนที่ไม่เข้าใจกระบวนการศึกษาวิจัยเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ทำให้ตอนนี้กระชายขาดตลาดมากแล้วก็จะมาหามาศึกษาวิจัยนี่ก็ลำบากมากนะคะ ผู้ที่ต้องการบริโภคเนี่ยย้ำนะคะการศึกษายังเป็นการศึกษาในหลอดทดลองซึ่งยังต้องรอการศึกษาในสัตว์ทดลองและคนเพราะว่ากระชายตามองค์ความรู้ดั้งเดิมเนี่ยเราไม่ได้ใช้สำหรับบรรเทาอาการทางเดินหายใจในระดับหนึ่งเนี่ยนะคะกระชายเนี่ยเป็นสมุนไพรลดอุ่นก็ทำให้ร่างกายเนี่ยมีความอุ่นแต่ว่าในลักษณะที่มาใช้รักษาอาการทางเดินหายใจเนี่ยไม่ได้มีการบันทึกไว้ อีกทั้งการที่ยาจะออกฤทธิ์ได้นั้นมันจะต้องมีการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วก็เข้าไปในเซลล์เพื่อทำลายไวรัสได้ซึ่งอันนี้ยังต้องศึกษาต่อไปว่าการดูดซึมของสารสกัดกระชายเข้าสู่ร่างกายเป็นอย่างไรแล้วก็ยังจะต้องศึกษาฤทธิ์อื่นๆเช่นเรื่องของการต้านการอักเสบในขนาดยาที่รู้ว่าเท่าไหร่ต้านการอักเสบได้ รวมถึงเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะในเรื่องของภูมิคุ้มกันนับว่าจะมีความสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราเข้าใจกลไกการติดเชื้อไวรัสเนี่ยแรกๆเลยเนี่ยเชื้อไวรัสเข้าปริมาณน้อยถ้าตัวสมุนไพรเองช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันมีความ active มากขึ้นก็จะช่วยขับไล่เชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายออกไปได้เร็วมากขึ้นแต่ว่าเมื่อรับไวรัสเข้ามาถึงในปริมาณหนึ่งที่สูงๆโอกาสที่ไวรัสจะลงปอดก็มีมากแล้วถ้าเราติดตามข่าวเนี่ยผู้ที่เสียชีวิตจากไวรัสลงปอดก็เริ่มมีจำนวนมากขึ้นที่พอไวรัสลงปอดทำไมถึงเสียชีวิตเพราะว่าเขาไปทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายทำงานมากขึ้นทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการหลั่งสารเคมีออกมาตอบโต้แล้วก็เกิดกระบวนการอักเสบที่รุนแรงแล้วก็ทำให้ ปอดอักเสบเฉียบพลันและเสียชีวิตกล่าวโดยสรุปก็คือยังคงต้องศึกษาเรื่องกระบวนการดูดซึมแล้วก็ยังคงต้องศึกษากลไกอื่นๆที่อาจจะมีส่วนช่วยในการลดความรุนแรงป้องกันหรือว่ารักษาได้อีกในระยะหนึ่งนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือว่าในการศึกษาเนี่ยก็ยังจะต้องมีเรื่องของคุณภาพของกระชายด้วยนะคะคือกระชายเองเนี่ยเป็นพืชลงหัวทีนี้ในหน้าแล้งใบเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยหัวกระชายก็จะมีสารสำคัญทางยาที่สูงทีนี้ถ้าเกิดเราจะทำให้ได้สารสกัดที่มีคุณภาพในทุกๆครั้งหรือว่าได้ตัวยาที่มีคุณภาพทุกๆครั้งเนี่ยเราก็จะต้องตั้งต้นจากคุณภาพวัตถุดิบซึ่งตอนนี้ยังต้องมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมที่จะไปสู่ตรงนั้นแต่อย่างไรก็ตามถ้าคุณผู้ฟังต้องการที่จะบริโภคก็แนะนำว่าถ้าเราคำนวณจากการศึกษาของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยต้องบริโภคกระชายสดเนี่ยนะคะเกือบสองขีดครึ่งเลยทีเดียวนะคะถ้าเป็นกระชายแห้งก็ประมาณยี่สิบสามกรัมนะคะซึ่งเยอะแล้วปั่นน้ำแล้วต้องกินกากเข้าไปด้วยนะคะเพราะว่าสารสำคัญอยู่ในกากทีนี้อีกอันหนึ่งที่อยากจะเตือนคือในกระชายเนี่ยมีน้ำมันหอมระเหยที่ระคายเคืองกระเพาะได้นะคะบางคนรับประทานแล้วก็จะมีการจุกเสียดแน่นที่บริเวณทางเดินอาหารอันนี้ก็ขอให้สังเกตไว้ด้วยนะคะในผู้ที่มีปัญหาทางเดินน้ำดีอุดตันก็ต้องระวังการบริโภคในขนาดสูงในผู้ป่วยตับไตไม่ดีหญิงท้องหญิงตั้งครรภ์หรือในเยาวชนอันนี้ควรจะเป็นสิ่งที่ยังต้องห้ามไว้นะคะหรือยังต้องหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Global Heritage.